กาญจนบุรี ฝากแจ้งเตือนภัยระวังเจ้าของกิจการทัวร์หอบเอกสารโล่แจ้งตำรวจ ถูกแอบอ้างสร้างแอปพลิเคชันไลน์ นำรูปภาพของผู้แจ้งขายทัวร์ท่องเที่ยว ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สถานีตำรวจภูธรไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี นางกันตาวิทูรผดุงกิจ อายุ 50 ปี กรรมการผู้จัดการบริษัททัวร์เมืองไทย จำกัด นำเอกสารหลักฐานเข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกสารพารา รองสารวัตรสอบสวนสภ.ไทรโยค ว่ามีบุคคลแอบอ้างสร้างแอปพลิเคชันไลน์ นำรูปภาพของผู้แจ้งขายทัวร์ท่องเที่ยวเกาะช้าง และขายทัวร์เที่ยวภูทับเบิก นำโปรแกรมทัวร์ต่างๆไปเสนอขายให้ลูกค้า มีลูกค้ารายแรกเป็นผู้เสียหายหลงโอนเงินทัวร์ท่องเที่ยวจำนวน 5,000 กว่าบาท โดยมีการโอนเงินไปยังบุคคลอื่น ทำให้ความเสียหายต่อบริษัท จึงมาแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน หาผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีต่อไป ใช้เวลาการสอบปากคำ 2 ชั่วโมงจึงแล้วเสร็จ นางกันตาวิทูรผดุงกิจเปิดเผยว่า เป็นอุปนายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี โดยมีท่านทรงวุฒิสินแดนจันทร์เป็นนายกสมาคม ซึ่งสมาคมของเราก็มีหลายๆรีสอร์ท และหลายๆผู้ประกอบการได้รับผลกระทบจากกลุ่มมิจฉาชีพที่แฝงมา ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือเพจปลอม ตรงนี้กลุ่มเพื่อนๆนักธุรกิจเจอกันเยอะมาก ทั้งกาญจนบุรีและจังหวัดอื่นๆ กันตามองว่ากาญจนบุรีของเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ทุกคนให้ความสำคัญในเรื่องนี้ ซึ่งกันตาเจอในบริษัททัวร์เมืองไทยจำกัด และสายธารไอยรารีสอร์ท เราก็ได้เห็นถึงผลกระทบของเพื่อนๆผู้ประกอบการด้วยกัน กันตามองว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็กๆของเศรษฐกิจโดยรวม หรือเรื่องเล็กๆของคนใดคนหนึ่ง ก็เลยคิดว่าอยากจะมาให้ประโยชน์กับนักท่องเที่ยวทุกท่าน ได้ตระหนักก่อนที่จะโอนเงินไปจองธุรกรรมใดๆ ก็อยากจะแนะนำทุกๆท่านที่ฟังอยู่นำเป็นอุทาหรณ์เตือนใจ สำหรับคนที่จะใช้บริการที่บริษัททัวร์เมืองไทยของเรา หรือบริการโรงแรมรีสอร์ทอื่นใด รวมถึงบริการอื่นๆ ให้ทุกท่านตรวจเช็คความเรียบร้อยของเลขบัญชี กันตาแนะนำให้ใส่ใจมากๆ โดยเฉพาะถ้าเราโอนเงินเข้าบัญชีบริษัทนั้นๆ เราสามารถตรวจสอบได้ทั้งจากกระทรวงพาณิชย์ หรือกรมสรรพากร สองอย่างนี้ก็ทำให้หลายๆท่านมั่นใจมากในการตรวจสอบ ส่วนบัญชีส่วนบุคคล กันตาไม่ได้บ่งชี้ว่าดีหรือไม่ดี แต่ว่าปลอดภัยน้อยกว่าบัญชีบริษัท ดังนั้นเวลาทุกท่านจะโอนกันตาแนะนำโอนเข้าบัญชีบริษัทเท่านั้นจะดีกว่า เพื่อเป็นการตรวจเช็คกันได้ ขอฝากเป็นอุทาหรณ์ตั้งสติก่อนโอนให้ทุกท่าน วันนี้ไปแจ้งความร้องทุกข์เกี่ยวกับบริษัททัวร์เมืองไทยจำกัด ถูกมิจฉาชีพแอบอ้างใช้เอกสารสำคัญของบริษัท รวมถึงใช้รูปของกันตาเพื่อนำไปหลอกลวง ใช้ชื่อในนามเหมือนบริษัททัวร์เมืองไทยเลย โดยทำลายปลอมขึ้นมาเขียนว่า TMT ทัวร์ และใช้หนังสือรับรองของบริษัททัวร์เมืองไทย รวมถึงหนังสืออนุญาตของบริษัททัวร์เมืองไทย และใบสมาชิกสมาคมการท่องเที่ยวในประเทศไทย ทุกอย่างที่เป็นของบริษัททัวร์เมืองไทยจำกัด มิจฉาชีพกลุ่มนี้ก็นำเอกสารสำคัญและบัญชีบุคคลไปแอบอ้าง เพื่อให้ลูกค้าที่หลงผิดหลงเชื่อไปจองทัวร์กับเขา โดยทัวร์ที่เขาจัดรับเป็นเหมือนทัวร์จอยไปเกาะช้างและไปที่ภูทับเบิก ซึ่งบริษัททัวร์เมืองไทยของเราไม่ได้รับจอยทัวร์แบบนี้และไม่ได้ทำการท่องเที่ยวที่รับ 2-3 คน ของเราจะดำเนินการเป็นแบบทัวร์กลุ่ม ทัวร์เหมา ทั้งในและต่างประเทศ ทีนี้สิ่งที่กันตาทราบเรื่อง ก็เพราะมีผู้แจ้งเบาะแสเอะใจ ทำไมเป็นชื่อบุคคล คนนั้นก็เลยติดต่อมาที่เพจบริษัททัวร์เมืองไทยของเรา และส่งหลักฐานข้อมูลต่างๆมาให้เรา มีประมาณ 2-3 รายที่สอบถามเราว่า บริษัททัวร์เมืองไทยทำโปรแกรมไปเกาะช้างหรือภูทับเบิกไหม กันตาก็แจ้งไปว่าไม่ได้ทำโปรแกรมนี้ แต่ถ้าเป็นกลุ่มเหมาเราก็ยินดีดูแลทุกท่าน กันตามองว่าเราไม่อยากให้ผู้บริสุทธิ์ต้องเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ ก็เลยลงบันทึกประจำวันและแจ้งความในนามบริษัททัวร์เมืองไทยจำกัด เพื่อเป็นการเตือนภัยให้ลูกค้าทุกท่าน หรือลูกค้าบริษัทอื่นๆ อยากให้ทุกท่านก่อนโอนให้เช็คความเรียบร้อย เช็คบัญชีบริษัทให้ถูกต้อง และการที่จะเลี่ยงมิจฉาชีพได้มาก คือต้องโอนเข้าบริษัท เท่านั้น เช่นบัญชีของบริษัททัวร์เมืองไทยจำกัด เลขบัญชีจะระบุในเพจของเรา ที่มีผู้ติดตาม 1.9 แสนคน และมีกันตาเป็นเจ้าของบริษัทเพียงผู้เดียว ชื่อว่ากันตาวิทูลผดุงกิจ ชื่ออื่นไม่ใช่เป็นการแอบอ้างทั้งสิ้น ก็อยากให้ทุกท่านเตือนสติก่อนโอน ก่อนทำธุรกรรมใดๆ ตรวจสอบความถูกต้องให้เรียบร้อย หรือเป็นการแสดงตัวในนามบริษัทจริงๆ จะไม่อ้อมค้อม และบริษัททัวร์เมืองไทยจำกัดไม่มีนโยบาย ให้ลูกค้าโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวของพนักงานใดๆ เบอร์โทรศัพท์ของบริษัทมีเบอร์เดียว ทุกท่านสามารถติดต่อมาที่กันตาได้เลย 065 669 7914 ถ้าทุกท่านสนใจในทริปท่องเที่ยวหรือเอกสารเพิ่มเติม สามารถติดต่อมาได้เลย ขอบคุณทุกท่าน
บริษัททัวร์เมืองไทยจำกัดของเรานะคะ ก็เป็นอุปนายก สมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ โดยมีท่านทรงวุฒิศิลป์แดนจันทร์นะคะ เป็นนายกสมาคมค่ะ ซึ่งสมาคมของเรานะคะก็มีหลายๆรีสอร์ทหลายๆผู้ประกอบการนะคะ ที่ได้รับผลกระทบ ไม่ว่าจะเป็นไม่ใช่แค่เฉพาะกิจการของกันตานะคะ ที่ เจอกลุ่มมิจฉาชีพที่แฝงมา อาจจะเป็นในเรื่องของนักท่องเที่ยว หรือว่าแฝงในการเป็นเพจปลอมนะคะ ตรงนี้กลุ่มเพื่อนๆนักธุรกิจเจอกันเยอะมากนะคะ ในโซนกาญจนบุรีของเรา รวมถึงที่จังหวัดอื่นๆด้วยนะคะ ก็น่าจะ มีผลกระทบเช่นกันนะคะ กันตาก็มองว่า ในกาญจนบุรีของเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ ทุกคนก็ให้ความเขาเรียกว่าให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะคะ และสิ่งที่กันตาเจอ ในบริษัททัวร์เมืองไทยจำกัดนี้นะคะ แล้วก็กันตาทำในส่วนของรีสอร์ทด้วย ชื่อว่าสายธารไอยรารีสอร์ทเราก็ได้เห็นถึงผลกระทบของผู้ประกอบการเพื่อนๆผู้ประกอบการด้วยกันนะคะ กันตามองว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะคะของเศรษฐกิจโดยรวม หรือมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆของใครคนใดคนหนึ่ง ก็เลยคิดว่าอยากจะมา ให้ประโยชน์นะคะ ให้กับ นักท่องเที่ยวทุกท่าน หรือว่าคุณลูกค้าทุกท่านเนี่ย ได้ตระหนักนะคะ ก่อนที่เราจะโอนเงินไปจองธุรกรรมใดๆนะคะ ก็อยากจะแนะนำให้ทุกท่านนะคะ ที่ชมคลิปนี้อยู่นะคะ หรือ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนใจสำหรับคนที่ จะมาใช้บริการนะคะที่บริษัททัวร์เมืองไทยจำกัดของเราหรือไปใช้บริการโรงแรมรีสอร์ทอื่นใดนะคะรวมถึงบริการอื่นๆด้วยนะคะให้ทุกท่านตรวจเช็คความเรียบร้อยของเลขที่บัญชีนะคะหรือกันตาแนะนำนะคะในยุคนี้นะคะเราต้องใส่ใจให้มากๆนะคะโดยเฉพาะถ้าเราโอนเงินเข้าบัญชีบริษัทนั้นๆนะคะเราสามารถตรวจเช็คตรวจสอบได้ ทั้งกระทรวงพาณิชย์นะคะที่พาณิชย์นะคะหรือเราตรวจสอบได้กับ กรมสรรพากรนะคะสองอย่างเนี่ยก็ทำให้หลายๆท่านมั่นใจมากเป็นพิเศษแล้วนะคะในการตรวจเช็คตรวจสอบนะคะส่วนบัญชีบุคคลนั้นกันตามไม่ได้บ่งชี้ว่าดีหรือไม่ดีแต่ว่าปลอดภัยน้อยกว่าบัญชีบริษัทนะคะดังนั้นเวลาทุกท่านจะโอนกันตาแนะนำเลยค่ะให้ทุกท่านโอนเข้าบัญชีบริษัทเท่านั้นจะดีกว่านะคะเพื่อเป็นการตรวจเช็ครีเช็คกันได้นะคะตรงนี้ก็มาเป็นเตือนอุทาหรณ์ให้ทุกท่านได้ ตั้งสติก่อนโอนนะคะกันตาก็ฝากทุกท่านด้วยค่ะ
ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติกาญจน์ ไหลวาริน